นางสลีลยาคำพาแก้วในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อที่จะสอบถามแล้วก็ตรวจสอบในข้อเท็จจริงหลังจากเมื่อวานนี้ผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุ 5 และ 6 ขวบเข้าแจ้งความกับตำรวจอ้างว่าลูกสาวถูกเพื่อนชายซึ่งมีอายุระหว่าง 8-13 ปี 4 คนล่วงละเมิดทางเพศค่ะก่อนที่นายอำเภอแม่อายจะเชิญผู้ปกครองและเด็กทั้งหมดที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและก็นำไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรแม่อาย นายอำเภอแม่อายระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบในข้อเท็จจริงซึ่งยังต้องรอทีมสหวิชาชีพแล้วก็ผลการตรวจร่างกายทางผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาเนื่องจากว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องของเด็กแล้วก็มีความละเอียดอ่อนค่ะ
ในส่วนของการดำเนินการก็ไปตามกระบวนการเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กทั้งหมดมันละเอียดอ่อนในส่วนของการดำเนินการในด้านอื่นๆเนี่ยถ้าเราทราบข้อเท็จจริงรายละเอียดหมดแล้วทั้งปกครองตำรวจก็จะได้ช่วยกันดำเนินการทั้งในเรื่องของการจะป้องกันเหตุต่างๆที่มันเกี่ยวข้องหลายๆภาคส่วนเราจะช่วยกันค่ะแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเราก็ขอให้ทราบข้อเท็จจริงก่อนนะคะ
ทางนี้ผู้ปกครองของเด็กหญิง2คนได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเมื่อวานนี้อ้างว่าลูกนั้นถูกเพื่อนผู้ชายล่วงละเมิดในบ้านร้างใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่งขณะที่ออกไปเล่นเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งความไว้ก่อนที่จะเชิญตัวเด็กชายทั้งหมดพร้อมผู้ปกครองรวมถึงผู้เสียหายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ